ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับเราขยับไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับในหลายพื้นที่วันนี้สถานการณ์น้ำดีขึ้นแต่ว่าต้องเฝ้าระวังและจับตาพายุลูกใหม่ที่เจาะเข้ามาโดยจะมีผลกระทบในพื้นที่ภาคกลางของไทยนะครับในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์น้ำก่อนนะครับไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาตอนนี้เนี่ยด้านในโรงพยาบาลระดับน้ำเริ่มลดลงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังต้องนำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งด้านข้างโรงพยาบาลเพื่อเร่งสูบน้ำที่ผุดขึ้นมาตามท่อระบายน้ำออกอย่างต่อเนื่องส่วนบนถนนช้างเผือกช่วงหน้าโรงพยาบาลครับระดับน้ำยังสูงกว่าด้านในอยู่ที่ประมาณ70เซนติเมตรนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องเร่งสร้างสะพานชั่วคราวส่วนทหารยังต้องนำรถบรรทุกมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยเข้าออกโรงพยาบาล ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับขณะนี้ระดับน้ำยังทรงตัวทางจังหวัดได้ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครอบคลุม15อำเภอโดยเกษตรกรได้รับผลกระทบประมาณ 60,000 รายนะครับพื้นที่การเกษตรนั้นเสียหายไปกว่า 750,000 ไร่ โดยชาวบ้านที่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงบอกว่านาข้าวนั้นถูกน้ำท่วมเสียหายไปจนหมดไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับทั้งที่ใกล้จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วก็จะได้เงินอยู่แล้วครับ
ข้าวกำลังเหลืองมาอย่างเงี้ยมันจมไปทำอะไรก็ไม่ทันรถมาก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น เอาดินมาโถมล้อมมันก็เข้า ท่วมจมไปฐานตาเห็นแหละไปทางนี้เข้าโน้น
เสียหายทั้งหมดเลย
หมดลูกมันจะไปได้อะไร
พื้นที่การเกษตรตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่ทั่วประเทศได้รับความเสียหายมากทีเดียวนะครับขยับมาดูใกล้ๆกับกทมครับที่นนทบุรีล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้มีข้อสั่งการครับให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมสำรวจแนวคันกั้นน้ำรองรับการระบายน้ำประมาณ 3,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับให้มีการเพิ่มระดับความสูงและความแข็งแรงของแนวคันกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำล้นเข้าพื้นที่นอกจากนี้ก็ประชาสัมพันธ์ประกาศเตือนพี่น้องประชาชนนะครับเตรียมพร้อมรับมือหากระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มระดับสูงขึ้นจากฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ครับ ขณะที่นายชวลิตจันทรรัตน์นะครับประธานกรรมการบริหารทีมกรุ๊ปผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำครับก็ได้ออกมาเตือนให้จับตาพายุดีเปรสชันที่มีชื่อว่าหมาเหล่าที่คาดว่าจะเข้าไทยในช่วงเย็นวันที่ 28 ตุลาคมนี้นะครับแล้วก็จะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักไปจนถึงวันที่ 30 ตุลาคมในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนโดยให้ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดพร้อมกันนี้ก็มีคำแนะนำครับว่าจะต้องเตรียมความพร้อมอ่างเก็บน้ำทั้ง 13 แห่งเตรียมพร่องน้ำออกเพื่อรองรับน้ำที่จะเข้ามาในช่วงปลายเดือนอย่างเช่นที่เขื่อนลำพระเพิงมูลบนลำแชะลำนางรองลำตะคองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนกระเสียวและเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เช่นเดียวกันกับรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติที่ก็ระบุว่าในช่วงปลายเดือนนี้ตอนกลางของประเทศรวมทั้งกรุงเทพมหานครมีความเสี่ยงที่จะเจอกับพายุอีกลูกครับ